สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 10 พฤศจิกายน 2558 ค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนในทองคำวันนี้นะคะ กลยุทธ์ทิศทางขาลงหาจังหวะเปิดสถานะ short บริเวณแนวต้านสำคัญ นักลงทุนที่ถือ long position ไว้นะคะลดสถานะและมี stop loss ป้องกันความเสี่ยงระดับ 1,087 เหรียญ และนักลงทุนที่ถือ short position ไว้นะคะ หาจังหวะเปิดสถานะเพิ่มเมื่อราคาดีดตัวบริเวณแนวต้าน สำหรับวันนี้แนวรับที่ 1 อยู่ที่ 1,080 เหรียญ แนวรับที่ 2 ที่ 1,075 เหรียญ แนวต้านที่ 1 อยู่ที่ 1,100 เหรียญ และแนวต้านที่ 2 อยู่ที่ 1,105 เหรียญ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำในวันนี้นะคะ ภาพรวมตลาดทองคำเมื่อวานค่อนข้างเงียบเหงา และมีปริมาณซื้อขายที่เบาบาง โดยไม่มีตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญเมื่อวานนี้ ซึ่งราคาทองคำมีการเคลื่อนไหวกรอบแคบ ระหว่าง 1,087 ถึง 1,095 เหรียญ ด้านเงินบาทเองปรับตัวอ่อนค่าขึ้นมาต่อเนื่อง โดยไปทำจุดสูงสุดที่ 35.97 บาทต่อดอลลาร์ ห่างจากคืนวันศุกร์ประมาณ 10 สตางค์ โดยที่ SPDR เทขายต่อเนื่องอีก 2.98 ตัน ปัจจุบันถือครองทองคำที่ระดับ 666.11 ตัน วันนี้จะเป็นวันหยุดของสิงคโปร์ ขณะที่คืนนี้จะมีการประกาศข้อมูลเศรษฐกิจสหรัฐได้แก่ Import Price ด้านอินเดียเข้าสู่เทศกาลดิวาลีเป็นเทศกาลปีใหม่ของอินเดีย ซึ่งปกติจะมีการซื้อขายทองคำมากในอินเดีย แต่ไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆ มากนักของราคาทองคำ และเราติดตามบุญครองพร Night Report ได้ในช่วงเวลาประมาณ 18 นาฬิกานะคะ รับกลับพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ